จัดโปรฉ่ำๆลดราคาต้อนรับโฮมสเตย์เปิดใหม่ สอง แบงค์เทามีทอน สอง ท่าน หนึ่งพันเก้าร้อย บาท เหมาหลัง หก ท่าน สองพันห้าร้อย บาทตลอดเดือนกันยายน ที่ทาคามะเชียงดาว จุดเด่นตั้งอยู่ในพื้นที่ Dark Zone Dark Star เหมาะในการชมดาวสุด ไพรเวท ตั้งอยู่กลางทุ่งนาในบรรยากาศวิวดอยหลวงเชียงดาว ดอยนาม ในช่วงหน้าหนาวอากาศหนาวจัด อุณหภูมิ หกถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส หมอกลงจัดและมีน้ำค้างแรง ช่วงฤดูฝนจะเกิดรุ้งกินน้ำบ่อยๆ และมีสายหมอกไหลเคลาะเคลียไปตามเชิงเขา โดยพื้นที่โล่งจึงมีลมเย็นๆตลอดทั้งปี ช่วงหน้าฝนชมเมฆหมอกกระทบแสงยามเย็นฝั่งทิศตะวันตก ตั้งอยู่กลางทุ่งนา วิวเปิดกว้างช่วงนาข้าวสิงหาคมถึงตุลาคม ความเขียวของใบข้าวตัดกับสายหมอกบางๆ ของทิวเขาดอยหลวง แลดูสบายตา ช่วงกันยาลมว่าวพัดใบข้าวเป็นระลอกคลื่น ปลายขนต้นหนาวนี้มันจึงสุดๆ ทาคามะเป็นคำญี่ปุ่นคันจิ ที่นำเอาทาคะบวกมะมารวมกัน มีความหมายเชิงสัญลักษณ์ว่า สถานที่แห่งความสงบสูงส่ง โฮมสเตย์คอนเซปต์ดีไซน์นี้ออกแบบให้ความเคารพสถานที่ โดยมีความกลมกลืนกับบรรยากาศ เป็นการผสมผสานบ้านสามสไตล์ไทย ญี่ปุ่น จีน เปรียบสามสายธารวัฒนธรรมหลอมเข้าด้วยกัน เรือนสามธาตุมีกลิ่นอายตะวันออก ทรงคุณค่าสง่างามสงบ ห่างจากถนนหลักสี่เลน ห้าร้อย เมตร ห่างจากเซเว่น ปั๊มน้ำมัน ย่านการค้าตลาดเทศบาลเมืองงาย สอง กิโลเมตร ห่างจากร้านพราวคาเฟ่ หนึ่งร้อย เมตร ห่างจากตัวเชียงดาว สิบ กิโลเมตร ห่างจากดอยอ่างขาง เจ็ดสิบ กิโลเมตร ห่างจากบ้านอรุโนไทย สามสิบห้า กิโลเมตร จึงเหมาะเป็นจุดพักแรม นอนพักเพื่อเดินทางสู่ดอยอ่างขาง
บริเวณด้านหลังเป็นทุ่งนา มีลำธารเล็กๆ ไหลผ่าน ยังมีดอกไม้ธรรมชาติให้ชมตามฤดูกาล ที่นี่มีความสงบเงียบ จึงเหมาะสำหรับการมาพักผ่อนอ่านหนังสือเป็นอย่างมาก
โทร ศูนย์ แปด แปด สอง ห้า สาม สอง หก หก เจ็ด ทาคามะเชียงดาว สร้างจากจิตวิญญาณ